ปริศนาวงศ์ศิริเป็นชาวอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร เธอมีชีวิตราวปริศนาสมชื่อ พระเจ้าประทานความสวยมาเป็นสมบัติให้กับเธอ และกว่าจะประทานความสุขสมหวังในรักมาให้ ชีวิตของเธอก็ปาเลยครึ่งคนเข้าไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอพบรักครั้งแรกจากพระเอกคนซื่อ ก่อนชะตาพลิกผัน ประกาศแต่งงานอยู่กินกับหนุ่มนอกวงการ ผ่านพบความสุขได้ไม่นาน ก็มีอันต้องเลิกร้าง ให้เธอต้องหอบลูกจากบ้านเกิดเมืองนอน ไปอยู่ในที่ที่ห่างไกลแสนไกล ชีวิตเธอต่อจากนั้นจะลงเอยอย่างไร วินาทีต่อจากนี้คือคำตอบครับ ปริศนาวงศ์ศิริ ชื่อเล่นว่าไก่ เกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2501 เป็นสาวงามจากเมืองสกลนคร ต้นปี 2520 อายุ 19 ปี เธอคว้าตำแหน่งนางงามท้องถิ่นมาครอง กลายเป็นใบเบิกทางให้เธอก้าวเข้าสู่เมืองหลวง กรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนสอนทำผมเกศสยาม ปี 2516 เกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้นภายในประเทศ เวทีประกวดนางสาวไทย ที่เริ่มมีการจัดขึ้นตั้งแต่ปี 2477 มีอันต้องงดการประกวดไปอย่างไม่มีกำหนด กลางปี 2520 ศักดิ์จาตุรจินดา เจ้าของลิขสิทธิ์ส่งนางงามไทยสู่มงกุฎจักรวาล ได้จัดให้มีการประกวดนางงามไทยจักรวาลขึ้น มาแทนเวทีนางสาวไทย เป้าหมายก็คือ ส่งต่อตัวแทนสาวงามประเทศไทย ไปประกวดนางงามจักรวาล โรงเรียนสอนทำผมเกศสยาม ได้ส่งเด็กในสังกัดอย่างไก่ปริศนาเข้าร่วมประกวด ปรากฏว่าลัดดาวันอินยาได้ครองตำแหน่ง และรองนางงามไทยจักรวาล ตกเป็นของไก่ปริศนาวงศ์ศิริ เป็นสองเวทีซ้อนในชีวิตที่เธอได้รับจากการประกวดสาวงาม เวทีแรก นางงามท้องถิ่น เวทีที่สองนางงามไทยจักรวาล แต่ความฝันของเธอไม่ใช่นางงาม เธออยากเป็นนักร้อง หลังการประกวด เธอเรียนทำผมต่อที่เกศสยาม สมชายจันทวังโส ช่างภาพนิ่งมือพระกาฬของวงการบันเทิงไทย ได้มาพบเธอเข้า จึงชวนไปขึ้นปก และถ่ายแบบนิตยสารต่างๆ ซึ่งยุคนั้นไม่มีเล่มใดที่เธอไม่ได้ขึ้นปก เกศสยามได้เธอเป็นนางแบบแสดงแบบทรงผมให้ ยุพานพวิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนสอนทำผมชื่อดังแห่งนี้ เมตตาให้เธอเรียนฟรี จนกว่าจะจบหลักสูตร แลกกับการที่เธอเป็นนางแบบทรงผมให้ ปลายปี 2520 ไพรัตน์สังวริบุตร เจ้าของค่ายหนังโทรทัศน์ดาราฟิล์ม ติดต่อทาบทามเธอผ่านสมชายจันทวังโส ให้มารับบทหงพราย ในหนังโทรทัศน์เรื่องขุนแผนผจญภัย ออกอากาศทางช่อง 7 ปี 2521 ไก่ปริศนาได้เป็นนางเอกเต็มตัว ในบทมณีรัตนา เรื่องแก้วหน้าม้าเล่นคู่กับปริญญามิตรสุวรรณออกอากาศทุกคืนวันจันทร์หลังข่าวภาคค่ำเป็นหนังโทรทัศน์ยาวกว่า70ตอนเธอต้องกินนอนที่กองถ่ายเป็นเวลานานถึงปีกว่าแก้วหน้าม้าโด่งดังภายในปีเดียวกันพจน์สิริพันธ์ผู้กำกับหนังได้ชวนไก่ปริศนากับปริญญามิตรสุวรรณไปร่วมเล่นหนังเรื่องตึงหนังหนังตลกจากค่ายอมรรัตน์ภาพยนตร์ที่สมบัติเมธานีกับพิสมัยวิไลศักดิ์นำแสดงตามด้วยโชคชัยมลิวันให้เธอไปเล่นหนังเรื่องโกบ้านนอกกีบางกอกหนังทั้งสองเรื่องไก่ปริศนาได้เล่นเป็นเพียงนักแสดงสมทบเท่านั้นปี 2523 เธอเล่นเรื่องแม่นาคพระโขนงคู่กับชานนท์มณีฉายจากแก้วหน้าม้าและแม่นาคพระโขนงทั้งสองเรื่องนี้ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมากแต่ความฝันของไก่ปริศนาสาวน้อยจากสกลนครคืออยากเป็นนักร้องเล่นหนังเล่นละครเก็บทุนได้ก้อนหนึ่งเธอได้สานฝันตัวเองทันทีด้วยการเข้าไปกราบขอครูพงศักดิ์จันทรุขาครูเพลงชื่อดังให้ช่วยแต่งเพลงให้ครูคะไก่อยากเป็นนักร้องค่ะไก่ชอบเพลงที่ครูแต่งมากและร้องได้ทุกเพลงเลยค่ะครูพงศักดิ์แต่งเพลงให้เธอหนึ่งชุดและพาไปบันทึกเสียงแถวสะพานเหล็กมีเพลงเด่นคือเพลงสาวนาหารักและปริศนาลำเพลินครูเพลงผู้เฒ่าได้ผลักดันให้เธอเป็นนักร้องรับเชิญวงดนตรีดังๆในยุคนั้นหลายเวทีเช่นสายันสัญญาเพลินพรมแดนสุรชัยสมบัติเจริญต่อจากนั้นพอเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังเธอกับสุพรรณสันติชัยเจ้าของเพลงดังยืนร้องไห้คอยใครนาคเดือนแปดพี่คอยที่ซอยบุปผาจัดตั้งวงดนตรีลูกทุ่งขึ้นก่อนยุบวงในเวลาต่อมาปี 2523 ไก่ปริศนาได้ร่วมเล่นหนังที่ครูพงศักดิ์จันทรุขาเป็นผู้กำกับเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่เรื่องนี้ได้ปิยะตระกูลราชพระเอกที่ดังมาจากเรื่องครูบ้านนอกมาเป็นพระเอกปิยะตอนนั้นอายุ 26 ปีปกติเป็นคนพูดน้อยแต่พอได้เจอหน้าไก่ปริศนาเหมือนถูกชะตาเหมือนฟ้าลิขิตให้เขาอยากพูดอยากคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้กับเธอตลอดเวลาและสารพัดเรื่องปีนั้นไก่ปริศนาอายุ 22 ปีโด่งดังจากการเป็นนางเอกหนังและละครโทรทัศน์เป็นนางงามจากสองเวทีแต่เธอก็ไม่ถือตัวกลับให้ความเป็นกันเองและสนิทกับพระเอกครูบ้านนอกคนนี้ในเวลาไม่นานปิยะชอบแต่งเพลงไก่ปริศนาชอบร้องเพลงยิ่งรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกับสายันสัญญานักร้องเพลงลูกทุ่งคนโปรดเธอยิ่งมีเรื่องคุยกับเขาได้อย่างมากมายความใกล้ชิดกลายเป็นความสนิทสนมความสนิทสนมกลายเป็นความห่วงหาอาทรและความห่วงหาอาทรได้กลายเป็นความรักทั้งคู่ร่วมกันปลูกต้นรักในกองถ่ายหนังเรื่องกองข้าวน้อยฆ่าแม่และเปิดเผยความรู้สึกนี้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนไม่มีการปิดบังอำพรางแต่อย่างใดห้วงปีนั้นชื่อเสียงโด่งดังด้วยกันทั้งคู่หาเวลาว่างตรงกันยากเต็มทีแต่พอมีวันว่างปิยะกลับไม่ว่างกลับไม่มาหา ยังคลุกอยู่ที่สนามมวยข้ามวันข้ามคืนเป็นพระเอกเนื้อหอมที่มีผู้หญิงต่างล้อมหน้าล้อมหลังพอบ่อยๆเข้าหลายๆครั้งเข้าไก่ปริศนาเริ่มน้อยใจไก่ปริศนาทวีความน้อยใจเพิ่มมากขึ้นในที่สุดได้ทำในสิ่งที่วงการช็อกไปตามๆกัน ไก่ปริศนาประกาศมั่นและแต่งงานกับหนุ่มนอกวงการผู้ที่ช็อกยิ่งกว่าช็อกยิ่งกว่าฟ้าผ่าลงกลางใจยิ่งกว่าตายทั้งเป็นเขาคนนั้นก็คือปิยะตระกูลราชไก่ปริศนาให้เหตุผลถึงการจบรักครั้งนี้ว่าที่ต้องตัดสินใจจากเขาไปเพราะคิดว่าเขากับเราคงไม่ใช่เนื้อคู่กันแน่แท้แม้จะรักกันมากมายขนาดไหนแต่ถ้าอยู่กันต่อไปคงมีแต่ปัญหามากมายตามมาแน่ๆเพลงไก่จ๋าและเพลงหนึ่งปีที่ทรมานเป็นเพลงที่ปิยะตระกูลราชกรีดใจเขียนขึ้นมาจากอุบัติเหตุแห่งรักในครั้งนี้เขาถ่ายเทความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลลงในสองบทเพลงนี้ให้สายันสัญญานักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังเพื่อนรักของเขาเป็นผู้ถ่ายทอดไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวังทิ้งฉันไว้เพียงลำพังจงลืมความหลังเมื่อวานเปรียบเหมือนรอยลบบนกระดานโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋าเพลงไก่จ๋าได้สร้างปรากฏการณ์เป็นเพลงดังข้ามปีและยังคงเป็นเพลงดังอมตะมาจนถึงทุกวันนี้หลังเลิกร้างกับสามีนอกวงการไก่ปริศนาได้หอบลูกทั้งสองคนย้ายไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนหวนกลับประเทศไทยอีกครั้งในวันที่เธอสูญเสียพ่อไปปี 2554 เธอสมรสอีกครั้งกับสุจินต์พิทักษ์ผู้พิพากษาศาลสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสาครการสมรสครั้งนี้ต่างเป็นม่ายลูกติดด้วยกันทั้งคู่ปัจจุบันไก่ปริศนาวงศ์ศิริดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมีบ้านพักอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีไก่จ๋าเป็นบทเพลงอมตะมีที่มาจากเรื่องราวความรักระหว่างปิยะตระกูลราชและไก่ปริศนาวงศ์ศิริไก่จ๋าเธอไม่ได้ผิดวาจาชีวิตเธอไม่ได้เป็นปริศนาอีกต่อไปเพียงแต่เธอต้องการรักแท้จากใครสักคนเพื่อมอบไออุ่นให้กันและกันตราบชั่วชีวิตจะหาไม่เท่านั้นเองไก่ปริศนาวงศ์ศิริ ที่มาวันนี้เราอยากให้เป้าช่วยถ่ายทอดเพลงนี้ให้เราเพิ่งแต่งเสร็จเมื่อวานนี้เองชายหนุ่มผู้เป็นแขกของสถานที่ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เพื่อนของเขาผู้เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพลุแตกในขณะนี้เพลงอะไรหรือยะ เพลงของหัวใจนะ เราไม่ได้เขียนหรอก หัวใจมันเขียนของมันออกมาเองต่างหากเล่า เราเป็นแค่คนที่นำมันมาส่งให้คนที่เหมาะที่จะถ่ายทอดมันออกมาเป็นบทเพลงมากที่สุดคือนายเป้า ไก่จ๋า นักร้องดังอ่านชื่อเพลงออกมาเขายิ้มดวงตาแวววาวใช่ไก่จ๋าคนที่ส่งกระดาษให้ดวงตาเป็นประกาย นักร้องคนนั้นคือสายันสัญญาเขาเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังในขณะนั้นและคนที่ถ่ายทอดอุบัติเหตุแห่งรักจากชีวิตจริงของตัวเองออกมาเป็นบทเพลงคนนั้นก็คือปิยะตระกูลราชเพราะเขารู้ดีความรู้สึกไม่รู้กี่ล้านคำในหัวอกไม่สามารถเอื้อนเอ่ยออกมาเป็นวาจาได้โดยเฉพาะกับเธอคนนั้น ไก่จ๋าปิยะตระกูลราชมีชื่อเล่นว่ายะเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2497 ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเขาเล่าว่าไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนข้นแค้นแต่อย่างใดทุกคนในครอบครัวมีหน้าที่การงานที่สามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้อย่างสบายชอบออกไปเผชิญโลกชอบที่จะเรียนรู้ความยากลำบากของชีวิตในหลากหลายรูปแบบอายุ 14 ปีเขากับเพื่อนติดไปกับเรือขนส่งสินค้าจากสุพรรณบุรีถึงกรุงเทพมหานครด้วยเหตุผลใสซื่อตามประสาเด็กวัยรุ่นบ้านนอกว่าอยากเห็นกรุงเทพ ชีวิตนี้เขาเล่าว่าอยู่วัดมากกว่าอยู่บ้านอยู่เมืองหลวงอาศัยอยู่วัดไปทั่วถึง7แห่งด้วยกันรับจ้างทั่วไปทำงานไปทั่วเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นแบกลำไยในตลาดถีบสามล้อใช้ชีวิตนอกบ้านเป็นปีๆจนมีเหตุให้ต้องกลับบ้านที่สุพรรณบุรีอีกครั้งคราวนี้แม่ขอร้องให้เขาเรียนต่อยะตามใจแม่เขาไปสมัครเรียนต่อที่โรงเรียนการช่างสุพรรณบุรีและแม่ดีใจเป็นที่สุดที่เขาตั้งใจเรียนจนจบเรียนจบในสาขาวิชาที่ทุกคนในครอบครัวไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาไปเรียนเป็นช่างตัดผม พร้อมใบประกาศช่างตัดผมยะเดินทางเข้าเมืองหลวงอีกครั้งคราวนี้ตะเลิดไปสมัครเป็นช่างตัดผมที่นนทบุรีแต่ต้องถูกไล่ออกเพียงตัดให้ลูกค้าเพียงคนเดียวเท่านั้นเขาทำมีดโกนบาดหูลูกค้าจนเลือดหยดติ๋งติ๋งเขาสมัครเรียนต่อป.7 อีกครั้งตามความปรารถนาของผู้เป็นแม่ที่ฝากมากับจดหมายขณะเรียนต่อเขาพักอาศัยอยู่ที่วัดพระพิเรนถนนวรจักรแขวงบ้านบาทเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครต้องเดินผ่านโรงหนังศาลาเฉลิมกรุงไปเรียนทุกวันและตอนเย็นของทุกวันเช่นกันหลังโรงหนังศาลาเฉลิมกรุงจะมีนักแสดงตัวประกอบเกือบ100 คนจับกลุ่มกันที่นี่เพื่อรอรับงานกองถ่ายไหนต้องการตัวประกอบรูปแบบใดก็จะขับรถกระบะมารับถึงที่นี่ตัวประกอบมีหลายรูปแบบแบบต่อยได้ก็จะมีรูปร่างสูงใหญ่ล่ำสันสามารถเข้าฉากเตะต่อยกับพระเอกยุคนั้นอย่างสมบัติเมธานีนาถภูวนัยได้อย่างกลมกลืนและมีท่ามีทางอีกแบบหนึ่งเรียกว่าแบบโป้งแอะตัวประกอบแบบโป้งแอะคือตัวประกอบไม่มีบทพูดแต่จะออกไปเพียงฉากเดียวถูกยิงโป้งตายแอะทันที วันหนึ่งหลังเลิกเรียนยะหอบสมุดหนังสือไปยืนรวมกลุ่มกับเขาที่นี่ด้วยเพียงเพราะอยากรู้ว่าเขามารวมตัวกันทำอะไรมากมายจับพลัดจับผลูปิยะตระกูลราชถูกผลักขึ้นท้ายรถกระบะไปเป็นตัวประกอบกับเขาด้วยหนังเรื่องแรกที่เป็นตัวประกอบก็คือเรื่องนี่หรือชีวิตปี 2516 เป็นหนัง 70 มิลลิเมตรที่สมบัติเมธานีกับทัศวรรณเสนีวงศ์ ณ อยุธยานำแสดงเป็นหนังของผู้กำกับชุติมาสุวรรณรัตน์ตอนนั้นปิยะอายุ 19 ปีเป็นตัวประกอบในฉากที่ต้องเข็นรถเข็นศพและต้องพูดว่า เสียใจด้วยครับคุณนำลูกมาช้าเกินไปลูกคุณเสียชีวิตแล้วครับบทพูดสั้นๆแค่นี้แต่ต้องถ่ายถึง 14 เทคหลังรับค่าตัว 70 บาทผู้กำกับของเรื่องถึงกับตะโกนมาบอกทีมงานว่าจ่ายตังค์มันแล้วอ่ะรีบไล่มันกลับทันทีเลยเนี่ยอย่าให้กูเห็นหน้ามันอีกเด็ดขาด 14-15 เทคเปลืองฟิล์มชิบหาย นับจากวันนั้นปิยะตระกูลราชก็ยังเป็นตัวประกอบอยู่เรื่อยมามากถึง100 กว่าเรื่องด้วยกัน วันหนึ่งที่วัดพระพิเรนขณะที่ปิยะกำลังนั่งขัดบาตรพระอย่างตั้งใจพงศักดิ์จันทรุขาครูเพลงชื่อดังผู้กำกับมากฝีมือกำลังจะสร้างหนังไทยเรื่องหนึ่งขึ้นมาก็คือเรื่องทุยที่รักเข้ามากราบพระเขาเห็นอะไรบางอย่างจากเด็กวัดคนนี้จึงได้พูดคุยกับพระและได้นำเด็กวัดคนนี้ส่งต่อไปให้ผู้ช่วยของเขาทันทีสุรศรีผาธรรมคือผู้ช่วยของครูพงศักดิ์จันทรุขาเขากำลังเลือกเฟ้นเลือกหานักแสดงหนุ่มที่จะมาเป็นพระเอกในหนังของครูมีผู้มาสมัครเป็นพระเอกกว่า300 คนผู้กำกับหนุ่มสุรศรีผาธรรมได้ตัดสินใจเลือกปิยะทันทีด้วยเหตุผลสั้นๆว่าไอ้เนี่ยหน้าตามันขี้เหร่ที่สุด ต่อจากนั้นปิยะตระกูลราชได้แสดงเป็นตัวประกอบในหนังเรื่องมนรักแม่น้ำมูลปี 2520 ตอนแรกได้รับบทเป็นตัวประกอบเล็กๆในฉากสั้นๆเล่นเป็นครูพินที่มีบทพูดไม่กี่คำแต่แววของการแสดงกลับไปเข้าตาผู้ช่วยผู้กำกับอย่างสุรศรีผาธรรมเข้าอย่างจังจึงได้มีการปรับบทใหม่ให้ปิยะได้เล่นมากขึ้นปี 2521 ค่ายหนังน้องใหม่อย่างดวงกมลมหรสพของกมลกุลตังวัฒนากำลังจะสร้างหนังเรื่องครูบ้านนอกบทประพันธ์ของครูขมานคนไข่โดยโจทย์ของทีมงานเรื่องนี้ก็คือต้องการนางเอกที่สวยที่สุดวาสนาสิทธิเวชคือนางเอกคนนั้นที่ผ่านการคัดเลือกจากผู้สมัครมากถึง 20,000 คน 69 STORIES เคยรับใช้ผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพไปแล้วสำหรับเรื่องราวของครูดวงดาวในหนังเรื่องนี้ในชื่อตอนว่านางเอกคนนี้คัดจาก 20,000 คนเล่นเรื่องแรกหนังทำเงินสุดช็อกสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่นี่ที่เดียวครับส่วนโจทย์ข้อที่2ที่ทีมงานต้องหาก็คือพระเอกที่ขี้เหร่ที่สุดในที่สุดสุรศรีผาธรรมผู้กำกับของเรื่องนี้มองว่าจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพระเอกที่แตกต่างจากพิมพ์นิยมพระเอกหนังไทยในยุคนั้นโดยสิ้นเชิงปิยะตระกูลราชครูบ้านนอกเข้าฉายเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2521 ได้กลายเป็นหนังม้ามืดที่ใครๆก็คาดไม่ถึงได้รับรางวัลมากมายทั้งในและนอกประเทศนางเอกพระเอกและผู้กำกับแจ้งเกิดจากเรื่องนี้อย่างสง่างามทำรายได้มากถึง9ล้านบาทหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เขียนลงในหนังสือสยามรัฐว่าหนังครูบ้านนอกเป็นหนังไม่ควรดูแต่เป็นหนังที่ต้องดูปิยะตระกูลราษฎร์พระเอกขี้เหร่ที่สุดในประเทศไทยอย่างสุรศรีผาธรรมเคยให้ฉายาไว้ด้วยความรักคนนี้มีผลงานติดตามมาอีกหลายเรื่องที่เด่นๆคือเรื่องกองข้าวน้อยฆ่าแม่ปี 2523 มนรักลำน้ำพองครูดอยและเทพเจ้าบ้านบางปูนปี 2525 ปิยะพบรักกับนักร้องนักแสดงสาวไก่ปริศนาวงศ์ศิริในวันที่เขาขึ้นรับรางวัลด้านการแสดงงานหนึ่งด้วยวันวัยในช่วงนั้นยังอ่อนต่อโลกของความรักทั้งคู่จึงต้องเลิกร้างกันไปอย่างน่าเสียดาย อุบัติเหตุแห่งรักครั้งนี้ทุกคนต่างเจ็บปวดรวดร้าวความรวดร้าวที่ปิยะมีและไม่อาจพูดกับใครได้เขาได้ระบายมันออกมาผ่านสิ่งที่เรียกว่าบทเพลงอย่างที่มีคนกล่าวว่าศิลปะชั้นเอกหลายต่อหลายครั้งสร้างจากความทุกข์ร้าวเจ็บปวดปิยะคือนักแต่งเพลงที่คนฟังเพลงไม่เคยลืมอรรถรสแห่งปลายปากกาของเขาที่ได้พรั่งพรูออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจที่มีต่อหญิงอันเป็นที่รักที่แม้ชาตินี้มิอาจครองคู่กันได้ก็ตามไม่ว่าจะเป็นเพลงจำไม่มีวันจางหนึ่งปีที่ทรมานและไก่จ๋าและผู้ถ่ายทอดบทเพลงจากชีวิตจริงเหล่านี้ก็คือสายันสัญญาเพื่อนรักของเขานั่นเอง ปิยะตระกูลราษฎร์ได้ชื่อว่าเป็นชายสามอาชีพเขาเป็นนักแสดงนักแต่งเพลงและนักพากย์มวยที่ผู้ชมผู้ฟังให้การยอมรับในฝีไม้ลายมือผมถือหลักที่ว่าทำทุกงานอย่างมีความสุขซื่อสัตย์และจริงใจในทุกสิ่งที่ลงมือทำครับจงรักอาชีพของคุณเท่ากับแฟนของคุณปิยะตระกูลราษฎร์ผู้ซื่อสัตย์ทั้งต่องานและหัวใจของตัวเอง